โฟม หันมาดิ
ก็อยาก
อย่าดิพี่ถ่ายคลิปอยู่
เล่นอันนี้ดีกว่า
เล่นอะไร
ดูก่อน
เพื่อนเพื่อนเล่นมาแล้วเว้ย วันนี้วันเสาร์เว้ยไปเรียนเว้ย
ก็ไปอยู่ให้นั่งเสียงเล่นได้
เดี๋ยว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 
ถ่ายรูปเล่นดีกว่าได้ได้ได้ พัดลม ห้องนอนห้องนอนห้องนอนตืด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  มืดอ่ะเดี๋ยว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 ก็ได้ตอนคลิปตอนกลางคืน นี่ไปต่อ ตืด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 หนูไม่ได้เล่นหนูถ่าย ตืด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  รองเท้าหายไม่เป็นไร แม่คะรองเท้าหนูหายไปไหนอะ วันนะ อ๋อ รองเท้ามา
เออ
โอ๊ย พ่อครับ
เอามาวางอะไรตรงนี้ฟิว
เอาไว้ไหนอะ
ไอ้มันหัวมึงน่ะ มันโทษไว้เหลือเกินคนเว้ย
ตะกร้าผ้าอยู่ไหนอะ
โตแล้วไหนฟิว
ใช้แล้วดิ
เนี่ย
โตแล้วนะฟิว เออไอ้นี่ มาวางแม่วางแม่เนี่ย
เอองานเข้า สูง มาซูมเลยนะ ซูมเหรอนะคะ ไอ้ซูมกล้องเราอ่ะ
ไม่เยับไม่เยับโอ้โหทางกว้าง
เนี่ยครับหน้านะคะถังกระมังครับ ไม่เหลือ
เมื่อวานเมื่อตอนคืนข้าวได้มีสองร้อยยี่สิบห้าตัว
โอ้
โอ้ย
อย่า การเล่นของ
เออรองเท้าพี่ฟิวเท่ว่ะ แล้วนั่งก็เปื้อนแล้ว อยากเท่
ไม่ทำอะไร
ไปงานกันค่ะคุณฟ้า งานที่หน้าค่ายค่ะ งานแต่ง
ใส่รองเท้าก่อน
แล้วเขาก็มาสายหน่อยนะคะ
โอเค
ระวังมาเดินเลยดีระวังหมานะ
เอาสองร้อยหกสิบสามตัว ไปถ่ายรูปเล่นดีกว่า จะออกมาแล้วดิ ไม่รู้แล้วกดไปแล้ว จืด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  จืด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 
มานี่เร็ว มานี่
อ๋อลุงลุงเราจะไปไหนอ่ะ
นอกไปทำงานสิครับ
หล่อตายเลย
โอ้โหรองเท้าเท่จังเลยว่ะ
จืดจืด
ถ่ายปู่ดิ
ไม่ ไม่ซูมไม่ซูมไม่ซูม ไม่ถ่าย
เราจะไปถ่ายในงานโอ้โหเยอะเลยวันนี้คนเขาเยอะเลย
ถ่ายคลิปอยู่
ยังไม่มีแบตเดี๋ยวแบตหมดอ่ะ
ถ่ายเพื่อน
มีมีเยอะป่ะแบตอ่ะ